อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
ถ้าเราอยากจะหาช้างหรือว่านกอินทรีหรือว่าสิงโต เข้ามาตั้งในบ้านนะคะมันมีความหมายยังไงบ้างอะคะเราควรจะตั้งยังไงบ้าง
ครับ ครับ คือปกติ ช้าง นกอินทรี
แล้วก็สิงโต
กับสิงโต
ค่ะ
มันต้องอยู่ที่ว่า ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ค่ะ
หรือเป็นรูปภาพ
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าตัวใหญ่ ก็ต้องเหมาะไว้ตั้งไว้นอกบ้านไม่ควรมาอยู่ในบ้าน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆนะเช่น ตั้งไว้บนโต๊ะเป็นตัวประดับ
ค่ะ
ตั้งไว้หน้า ศาลตีจูเยีย หรือตั้งไว้หน้า องค์พระพุทธก็คือตัวเล็กๆนะโอเค
ค่ะ
ก็ตั้งได้
ค่ะ
ครับแต่ถ้าตัวใหญ่แล้ว ช้างก็ดีสิงโตก็ดี นกอินทรีก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ต้องตั้งไว้นอกบ้าน
ตั้งไว้นอกบ้าน
ครับเพราะงั้นการตั้งพวกนี้
แล้ว
ถ้าดูฤกษ์ได้ก็จะดี
ค่ะ
ครับเพราะงั้นฤกษ์ตัวนี้เนี่ย น่าจะใช้ฤกษ์คู่มิตร
อ๋อ
นะ ก็จะดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
แล้วตัวช้างเนี่ยนะคะเขาตั้งเพื่ออะไรคะมีความหมายยังไงบ้างคะ
เรื่องการตั้งเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่านานาจิตตัง
อ๋อ
บางคนก็อยากประดับ
อ๋อ
เพราะสวยงาม บางคนก็คิดอยากจะมีบารมี
ค่ะ
แต่มีบางกรณี เกี่ยวกับบ้านตรงนั้นบ้านเขาเนี่ยมีจุดใดจุดหนึ่ง ที่เป็นตัวไม่ดี
ค่ะ
ครับเพราะงั้น ตั้งเพื่อไปปกป้องให้ตัวไม่ดีมันหายไป เพราะงั้นก็คืออยู่ที่
อ๋อ
หลายๆกรณี
อืม
แต่ทุกกรณีก็คือ ตัวใหญ่ต้องตั้งนอกบ้าน
ค่ะ
ตัวเล็กถึงจะตั้งในบ้านได้ตัวเล็กๆครับ
ค่ะแล้วตอนตั้งในบ้านน่ะค่ะเราต้องหันหน้า ช้างหรือว่าสิงโตหรือว่านกอินทรีไปทางไหนคะ
แต่ก็ คือโดยปกติเนี่ยไม่ใช่หันหน้าออกนอกบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหันหน้าเข้าหากัน
อ๋อก็มีสองทางนะคะ
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณค่ะอาจารย์